กรอกปุ๋ยค่ะ ใบก้ามปูนะคะเพื่อนๆ เพื่อนบ้านของเราเองค่ะ อยู่ข้างบ้าน เขาเรียก ใบก้ามปูนะคะ ไวมากค่ะคนนี้ วิถีชีวิตค่ะ ของเราคนใช้แรงงาน เด็กๆพอเลิกเรียนมาก็ช่วยพ่อกับแม่จ้า คนไหนไวได้เยอะนะคะ คนไหนช้าก็ตามนั้น เป็นโกดังนะคะ ใครทำใครได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการชมคลิปจ้า ชอบใจจังเลยคนนี้ไวมาก